ปีนี้พ่อท่าน แปดสิบแปด ปีแล้ว อายุก็มากแล้ว พอดีดิฉันคือเข่งใจแก้ว ก็อยากจะถวายบูชาพ่อครูด้วยกันที่เราเพิ่มอธิศีล แล้วก็ปฏิบัติธรรมมาจนป่านนี้แล้วเราก็รู้ว่าไม่มีทางอื่น ทางนี้ทางเดียวเท่านั้นที่จะพาเราไปนิพพานได้ ก็ตั้งจิตปีนี้ว่าไอ้ที่หยาบๆเราก็ละมาได้พอสมควร ปีนี้ก็ตั้งจิตเรื่องภายในจิตใจที่เราติดอะไรบ้าง ก็ตรวจดู ก็ติดเรื่องอาหารหรืออะไรที่สัญญาเก่าๆหรือยังไงก็ ก็เราจะละถึงจิตวิญญาณให้เป็นแก่นเข้าหาแก่น เพราะว่าธรรมดามันต้องไต่เต้าจากหยาบและมากลางและมาละเอียด แต่พอปีนี้มาแล้ว มันก็อายุก็มากขึ้น ปฏิบัติธรรมก็นานพอสมควร ถ้าเราไม่เอาละเอียด และเราจะไปถึงนิพพานได้อย่างไร ก็ต้องเอาตั้งแต่ศีล แล้วก็มาเจรณะสิบห้า วิชาแปด ก็เป็นสมบัติของคนที่เป็นอริยะ ถ้าอริยะนี้จะต้องมีการปฏิบัติเพิ่มอธิศีลให้ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ถวายพ่อครู ไม่มีอย่างอื่นที่จะถวาย ก็ถวายคือลดกิเลสของเราให้ถึงจิต ถึงจะเรียกว่าถวายพ่อครูที่สูงสุด แต่ถ้าเราถวายเงินทองอะไรเนี่ย ข้าวของทุกอย่างมันก็คือวัตถุ ถวายมาแล้ว ตั้งแต่เริ่มต้นที่มาวัด ตอนนี้เราก็ถวายเรื่องกิเลสที่ละเอียดขึ้น ให้ถวายพ่อครู แปดสิบแปด พ่อครูอายุก็มากแล้ว เราก็มากเหมือนกัน แล้วก็ตลอดเวลา ถ้าเราไม่ตั้งจิตที่จะลดไปถึงจิต มันก็ไม่ถึงแก่น ไม่ปฏิบัติธรรมเข้าถึงแก่นได้ ก็เพราะเราลูบลูบคำคำก็ไม่ไม่ได้